ลัคนาราศีธนู ดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เดือนนี้คนลัคนาราศีธนู จะยังมีโชคและความสำเร็จเข้ามาอยู่ต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะช่วงของวันที่ 1 ถึง 4 กุมภาพันธ์ค่ะ ที่ดวงชะตายังมีความแข็งแกร่งค่อนข้างสูงเป็นพิเศษ และในช่วงวันที่ 1 ถึง 12 กุมภาพันธ์ คนลัคนาราศีธนูก็ยังจะมีโชคลาภและความสำเร็จเข้ามามากมาย มากกว่าปกติอีกด้วยนะคะ แต่ที่เห็นจะเป็นปัญหาอยู่ก็จะเป็นเรื่องของการคบเพื่อนฝูงค่ะ เพราะในช่วงเดือนนี้หากท่านคบเพื่อนฝูงที่ไม่ดี ระวังจะมีมิตรเทียมหรือคนพาลจะเข้ามาทำให้ชีวิตของท่านเกิดความสั่นคลอนได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะใช้ชีวิตอย่างประมาทค่ะ ควรจะต้องเลือกคบคนให้ดีนะคะ สำหรับเรื่องของการงานนั้น ช่วงวันที่ 1 ถึง 13 กุมภาพันธ์ งานจะพอไปได้ด้วยดีค่ะ ยิ่งขยันก็จะยิ่งได้ผลตอบแทนมากขึ้น แต่ท่านจะต้องระวังเรื่องการใช้คำพูดคำจาที่รุนแรง เพราะอาจจะมีปัญหากับลูกน้องบริวารในที่ทำงานได้นะคะ ส่วนช่วงวันที่ 14 ถึง 29 กุมภาพันธ์ การงานจะหนักไปทางด้านการเดินทาง การออกไปพบปะเจรจากับผู้คนค่ะ หรือเป็นงานที่เกี่ยวกับการตลาดและการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ซึ่งงานอาจจะหนักหน่อยนะคะ และต้องใช้ความอดทนถึงจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดีค่ะ สำหรับเรื่องของการเงินนั้น ยังเรียกว่าไปได้ด้วยดีค่ะ จะมีโอกาสทางการเงินจากการออกไปพบปะผู้คน และจากการเดินทางไปยังที่ที่มีหมู่คนมากๆ หรือได้เงินทองจากการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ แต่ถ้าจะหวังว่ามีเงินเข้ามาแบบเร็วๆนะคะ คงจะไม่ได้ คนลัคนาราศีธนูจะต้องมีความอดทน และทำทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เงินก็จะค่อยๆเข้ามาเองค่ะ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้น โดยภาพรวมแล้วยังถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ จะมีความสุขกันภายในครอบครัวที่มากขึ้น และมีโชคเข้ามาในบ้าน เข้ามาในครอบครัว หรือว่าคนในบ้าน คนในครอบครัวให้โชคแก่คนลัคนาราศีธนูค่ะ อย่างไรก็ตาม ให้คนลัคนาราศีธนูระวังเรื่องของการคบเพื่อนฝูงไว้นะคะ หรือให้ระวังเรื่องของการคบผู้คนเอาไว้ เพราะถ้าเผลอหลงไปคบคนที่ไม่ดี ระวังจะมีเรื่องเข้ามากระทบกับคนในบ้านและคนในครอบครัวได้ค่ะ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ช่วงวันที่ 1 ถึง 13 กุมภาพันธ์ คนรักคู่ครองจะให้ความสนับสนุนเรื่องเงินเงินทองทองแก่คนลัคนาราศีธนูดีค่ะ แต่ว่าควรจะต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจาอยู่บ้างนะคะ เพราะหากพูดไม่รักษาน้ำใจกัน ระวังจะทะเลาะกันอย่างรุนแรงได้ ส่วนช่วงวันที่ 14 ถึง 29 กุมภาพันธ์ เรื่องของความรักก็จะพอไปได้ค่ะ แต่ก็จะแนวแบบว่าช้าๆ ไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวา แล้วก็อาจจะมีการเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันค่ะ สำหรับคนโสดช่วงวันที่ 1 ถึง 13 กุมภาพันธ์ มีแนวโน้มว่าจะเจอคนที่ให้การสนับสนุนเรื่องเงินเงินทองทองดีนะคะ และอาจจะเจอกันแบบไม่ได้คาดคิดไม่คาดฝัน แต่อาจจะมีพูดจาไม่เข้าหูกันบ้าง ทัศนคติจึงยังเข้ากันไม่ค่อยได้เต็มร้อยค่ะ ส่วนวันที่ 14 ถึง 29 กุมภาพันธ์ มีโอกาสเจอคนใหม่ๆจากการเดินทาง หรือจากการไปพบปะผู้คนตามสถานที่ต่างๆ บางทีคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่ลัคนาราศีธนูรู้จักอยู่ก่อนหน้าแล้วนะคะ คนที่เข้ามาในช่วงนี้ ถ้าจะเริ่มต้นคบกัน ความสัมพันธ์จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป จะต้องใช้ความอดทนรอคอย และการดูใจกันนานสักหน่อยนะคะ ถึงจะเริ่มคบกันได้แบบจริงจังค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ การทายดวงชะตาราศีแบบนี้เป็นการทายแบบกว้างๆ ถ้าต้องการคำทำนายแบบแม่นยำนะคะ จะต้องเอาดวงประจำตัวของบุคคลนั้นๆมาประกอบด้วยค่ะ ท่านดูคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจคุณแม่แชร์ดวงด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ